ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Golden Goal Legends จะพาทุกท่านไปรู้จักกับตำนานนักเตะ สัปดาห์ต่อมาไปเยือนอาร์เซนอล เลสเตอร์ได้ประตูนำจากจุดโทษของวาร์ดี้ แต่การโดนไล่ออกของซิมสันทำให้โมเมนต์เกมเปลี่ยนไป วอลคอตตีเสมอโดยเวลาเหลืออีก ยี่สิบ นาที และแดนนี่เวลเบกทำประตูชัยให้เดอะกันเนอร์ในนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า เลสเตอร์นำอันดับสองเพียง สอง คะแนน และพบกับนอริชที่ต้องการแต้มหนีตกชั้น เลโอนาร์โด อูยัวถูกเปลี่ยนตัวลงมาในครึ่งหลัง และสามารถทำประตูชัยให้เลสเตอร์ได้ในนาทีสุดท้าย นัดต่อมาทีมสุนัขจิ้งจอกทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน สองประตูต่อสอง จากทีมที่ทุกคนคิดว่าจะตกชั้น กลับทำผลงานแกร่งขึ้นกว่าเดิม โดยชนะวัตฟอร์ด นิวคาสเซิล คริสตัลพาเลซ และเซาท์แฮมป์ตัน ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ติดต่อกัน สี่ นัดทีมสุนัขจิ้งจอกยังเอาชนะซันเดอร์แลนด์ สองประตูต่อศูนย์ จากประตูของวาร์ดี้ และมีคะแนนเหนือท็อตแนมฮอตสเปอร์ เจ็ด คะแนน เลสเตอร์รับมือเวสต์แฮมในบ้าน และแม้ว่าพวกเขาจะทำประตูนำไปก่อนจากวาร์ดี้ แต่ทีมขุนค้อนก็กลับมาพร้อมกับ สอง ประตูในนาทีที่ แปดสิบสี่ และ แปดสิบหกแต่จุดโทษในนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า เลโอนาร์โด อูยัวตีเสมอให้เจ้าบ้านได้เกมต่อมา เริ่มเกมไปเพียง แปด นาที แมนยูไนเต็ดก็ขึ้นนำไปก่อน แต่ลูกทีมของลานิเอลี่ตอบโต้ทันทีด้วยการโหม่งจากกัปตันของพวกเขา เวส มอร์แกน จบเกมเสมอ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และเลสเตอร์ต้องลุ้นผลของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันถัดมาว่าพวกเขาจะเป็นแชมป์หรือไม่ สเปอร์จำเป็นต้องบุกไปชนะเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เพื่อยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ แต่หลังจากทำประตูขึ้นนำไปก่อน สองประตูต่อศูนย์ เอดานฮาซาก็มายิงประตูตีเสมอให้กับเชลซี เมื่อจบเกมทำให้เกิดการฉลองอย่างบ้าคลั่งในเมืองเลสเตอร์ บรรดาผู้เล่นฉลองแชมป์ที่บ้านของวาร์ดี้ และนัดสุดท้ายในบ้าน พวกเขาเอาชนะเอเวอร์ตัน สามประตูต่อหนึ่ง ก่อนจะรับถ้วยพรีเมียร์ลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขา ทีมของรานิเอรี่ปิดท้ายปีแห่งความมหัศจรรย์ ด้วยการทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นจริง และได้รับความชื่นชมจากทั่วโลก ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่า เทพนิยายยังคงเกิดขึ้นได้ในโลกของฟุตบอลฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดเวลาเรามีคลิปใหม่ๆนะครับ